นี่ก็มาทำกินง่ายๆเมนูบ้านๆนี่ครับ แกงฟักแฟงใส่ปลาทูครับนี่ปลาทู แล้วก็โรยใบอีตูให้ได้กลิ่นหอมๆว้าวกลิ่นหอมสมุนไพร พริกแกงหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็ตำเป็นพริกแกงแล้วเนาะ ก็มีสมุนไพรมีประโยชน์ต่อร่างกาย ว้าว ร้อนๆ แซ่บๆนัวๆพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับผมนี่ กลิ่นหอมชวนหิวขนาดเด้อนี่ครับ ป่ะบ่ต้องพิถีพิถันมากมายทำง่ายๆแบบบ้านๆนี่ก็กินแซ่บๆอยู่แล้วครับของชอบ ของประจำบ้าน มาครับพร้อมข้าวสวย ร้อนๆ จืด ซัดลงไปเลย เต็มชาม2 ทัพพีใหญ่ๆโตๆนุ่นแล้ว ป่ะข้าวสวยเท่านี้สุดยอดเต็มอิ่มเต็มอิ่มเต็มแซ่บแล้วครับ เท่านี้ยังไม่พอนี่ครับ แกงฟักแฟงปลาทู ว้าวแกงราดข้าวครับไม่ใช่ข้าวราดแกงนี่ของแซ่บของนัวจัดจัด เอาให้เต็มเต็ม ชอบน้ำชอบน้ำราดเยอะๆนี่สดจวดๆเลยครับนี่ แกงราดข้าวนะครับ แกงฟักแฟงปลาทูราดข้าว มาครับผมกินง่ายกินแซ่บด้วยกัน ไม่ต้องเลิศหรูนี่กับข้าวบ้านๆแกงฟักแฟงใส่ปลาทู ราดข้าว ตามหิวตามอยากแซ่บนัวมากนี่ว้าวกระเด็นกระเด็นนี่ กินปลาทูครับ กินปลาทู ถ้าผมจะพูดแบบภาษาบ้านผมอาจจะฟังไม่รู้เนาะนี่คือปลาทูต้องพูดไทย จะได้รู้ชัดๆ ว้าว แสงแจ้งชัดเจนเลย นู่นนะครับ โอ้ย รัวๆ แซ่บ